ฮัลโหลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม M Gaming Channel ครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน0.10.5 นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟSkywars นะฮะ ก็ไปเล่นกันเลยฮะ จะช้าอยู่ทำไมล่ะ เดี๋ยวแป๊บ ก็ลืมบอกไปว่าก็อยู่กับ skin ใหม่ของผมนะฮะ เนี่ย ไม่สวยหรอก แต่ว่าก็อยากมี skin ของตัวเองไง เราปิดไงวะ นี่ไง Skywars ก็สำหรับคนที่อยากจะเล่น Minecraft กับผมก็ต้องขอไปด้วยนะฮะ ที่คลิปนี้ไม่ได้ชวนมาฮะ เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าก็แล้วกันนะฮะ ก็ต้องขอไปจริงๆฮะ นะ นี่ก็ดึกแล้วเนี่ยที่ผมเคสอยู่เนี่ย ก็ประมาณกี่ทุ่มได้แล้ววะ ไม่รู้อะก็รอฮะ ให้มันนับเสร็จ นี่ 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 ทุบแม่งอะ ทุบ ทุบ อุ้ย อุ้ย เชี่ย กูจะเดินลงมาเมื่อกี้ เดี๋ยว นี่ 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 โอ้ย ตกใจนึกว่า ตกอย่างนู้น เฮ้ย โอ้ย แม่งมีดาบ เดี๋ยว เดี๋ยว ดูก่อน หิน หมวก งอหมดฮะ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน สโนว์บอล แล้วก็แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แล้วก็บล็อก รองเท้า เนื้อ เอาหมดฮะ ไม้ ไม้ เปิดให้ เผื่อจะได้ครับ ใส่ชุดแป๊บ บุ๊บ ใส่หมวกนี้ รองเท้านี้ แล้วไม่มีชุดเหรอวะ ไม่มีชุดเหรอ เอาเหี้ยอะไรไง ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีตรงนี้ใช่ป่ะ มันจะซ่อนกล่องไว้ นี่ ก็เสร็จแล้วฮะ เอ้ย ไม่มีชุด เดี๋ยวนะ นี่ นี่ ชุด อะไรชุดอ่ะ อ๋อ เป็นไรวะ ชุด จะให้ขวานทำไงวะ นี่ ไม่มีรองเท้าอ่ะ ครับของก่อน นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มีไง นี่ แล้วก็วางอันนี้ไป ติด แล้วก็ นี่ ก็ได้ดาบมา1อันนะฮะ เดี๋ยวนี้ นั่งมาอย่างนี้ดีกว่า แล้วกูจะต่อไปไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ดีกว่าฮะ นี่ ไปได้ง่ายกว่านะ กูกลัวตกจังเลยเนี่ยแม่งก็ตกไปทีนึงเนี่ย ตายเลยนะ โอ้โหเฮียแม่งยังหวัดเสียวอะ โอ้โหเฮียอย่าปาอย่าปาอย่าปากูเฮีย ปาจากไหน กูเห็นนะมึงปา snowball มาเมื่อกี้อ่ะโอ้ยกูก็มีนะ งานกูเห็นแล้วเดี๋ยว กูก็มีเว้ย เดี๋ยวกูไปถึงก่อน กูกลัวตกจังเลยเนี่ยตกไปทีนี่ตายเลยนะ ถึงแก่กรรมเลยฮูยโอ้โห โอ้โหยังหวัดเสียวโอ้โหแม่งมาละ กูปาเนี่ยก่อนนะกูปา snowball ไป โอ้โหแม่งไม่โดนอ่ะแม่ง อีเหี้ยไม่โดน มึงอย่ามานะ อยู่งั้นแหละ อยู่ตรงนั้นไปเลยอย่ามานะ มีอะไรบ้างวะเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยแม่งตกโง่ชิบหายไม่มีกางเกง ไอ้กูขาดกางเกงพอดีเลย เนี่ย โอ้ชุดทองอ่ะ ชุดทองนี่ดีชุดทองนี่ดีเปล่าวะ ลองใส่ดูดิ ก็ไม่รู้ว่าอะไรดีกว่าอะไรไม่ดีกว่า เดี๋ยวเรากี่คนวะ3 คนเหรอ กูกลัวตกมากเลยเนี่ย กลัวมันปาสโนว์บอลอ่ะเฮ้ยค้างค้าง เฮ้ยอย่าค้างเฮ้ยเอ้ย ค้างทีถึงกับตายเลยนะ ขออะไรอย่าค้างเลยอย่าค้าง อย่าค้างดิ เชี่ย เอ้ยเมื่อกี้ก็ค้างนะฮะ แม่งเอ้ยพอค้างถึงก็หลุดเลยอ่ะ เอาใหม่ฮะเริ่มใหม่ ครั้งนี้นะ จะอยู่รอดให้เป็นไออยู่รอดเป็นคนสุดท้ายดูเลย เฮ้ย11 10 9 8 7 6ก็ค้างเมื่อกี้อะ แม่งเอ้ยเหลือ3 คนสุดท้ายแล้วด้วยสิไม่รู้เหลือ3 คนหรือเปล่าฮะ โอ้โหแม่งเป็นอะไรวะกระตุกอ่ะโอ้ยเค้ก snowball เนี่ยสำคัญที่สุด เปลี่ยนได้ใจเลยฮะ snowball นี่แล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้ โอ้โหในชุดครบมืออาหารครบมือ ชุดเผาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ชึบชึบ ชึบชึบสถานีนี่ใส่นี่โอ้โห แต่ว่าไม่มีดาบไง ไม่มีดาบเลยต้องตัดไม้ฮะ อย่างเอาตัวชีวิตรอดเลย เดี๋ยวกูเห็นมึงจะมา ทำไมนี่ โอ้โห กูฆ่าสำเร็จแล้วครับหนึ่งตัวฮะ ไอ้โง่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ damage ขวานกับดาบอะไรแรงกว่าวะ ขวานเหล็กเนี่ย กูดูไม่เป็นไง ใช้ขวานสู้ได้ไม่เป็นไร อย่างโง่ฮะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยนั่นตกไปอย่างโง่เลยฮะ17บล็อก ต่อไปฮะ ต้องขอไปด้วยครับเมื่อกี้มันค้าง อยู่ๆก็ค้างไปเลยมันเป็นที่อะไรฮะโทรศัพท์กะ เครื่องมันกากฮะโทรศัพท์มันกากไม่ต้องสนใจฮะ กูต่อไปเรื่อยๆฮะ กูกลัวพวก ปลาสโนว์บอลมากเลยเนี่ย ปลาปุ๊บนี่ตายเลยนะ โอ้มึงอย่ามาได้เปล่า มึงอย่ามาได้เปล่า โอ้ แม่งขวาน เพชรด้วยพี่เอาขวานเพชรด้วยดิโอ้โห โอ้โหกูต่อสูงๆเลยฮะ อย่าบักอย่าบัก โอ้โหเหี้ยอย่าบักเนี่ยกูตกเลยเนี่ยกูตกเลยเนี่ย ไปเสียโอกาสนี้ฮะ เล่นแม่งฮะเล่นแม่งเล่นแม่งเล่นแม่ง เล่นแม่งครับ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 เล่นโอ้โห โอ้โหแม่งเลยกดผิดโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวโอ้โหกูตั้งหลักหน่อย กูตั้งหลักโอ้โห ตายฮะ สัตว์เอ้ย ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันฮะ ก็สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะฮะก็ ขอตัวลาไปก่อนฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ